สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เรามีเรื่องสนุกๆมาเรียนรู้กัน
ใช่แล้วค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราจะดูกันในวันนี้ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางเคมี การทำคุกกี้ของเบลล่าบันนี่เปรียบเสมือนการทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุก เมื่อนำไข่ แป้ง เนย น้ำตาล และเบกกิ้งโซดามาผสมรวมกันแล้ว จะไม่สามารถทำให้กลับสู่สภาพเดิมได้ หากนำไปอบด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม ก็จะกลายเป็นคุกกี้ที่มีกลิ่นหอมหวนอย่างน่าประหลาดใจ เราเรียกการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ว่า การเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นรอบตัวเราตลอดเวลา เช่น การเกิดสนิมของเหล็ก การสุกของผลไม้ การเผาไหม้ของไม้ขีดไฟ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ล้วนเป็นปฏิกิริยาเคมีที่จะเกิดสารใหม่ขึ้น ซึ่งสารที่เกิดขึ้นใหม่นี้จะมีองค์ประกอบและสมบัติทางเคมีแตกต่างไปจากสารเดิม และไม่สามารถทำให้กลับไปสู่สภาพเดิมได้ หรือทำได้ยาก ข้อสังเกตที่สำคัญของปฏิกิริยาเคมีคือ หนึ่ง มีกลิ่นฉุน กลิ่นเหม็น หรือกลิ่นหอมเกิดขึ้น สอง เกิดตะกอนที่ก้นภาชนะ สาม สีของสารละลายเปลี่ยนแปลงไป หรือมีสีใหม่เกิดขึ้น สี่ อุณหภูมิของสารละลายเพิ่มขึ้นหรือลดลง ห้า มีฟองแก๊สเกิดขึ้น หก เกิดประกายไฟหรือระเบิด การเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีประโยชน์มากมาย ซึ่งเราสามารถนำความรู้มาใช้ป้องกันการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เราไม่ต้องการ หรือใช้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ สำหรับการดำรงชีวิต ในที่สุด คุกกี้หอมกรุ่นร้อนๆจากเตา ฝีมือของเบลล่าก็พร้อมเสิร์ฟ ส่วนรสชาติจะเป็นอย่างไรนั้น คงต้องลุ้นกันต่อไป
นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า ของรอบตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เช่น น้ำแข็งที่เอาออกจากตู้เย็น ข้าวที่ทิ้งไว้นานๆ เทียนที่จุดไฟ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ใครเคยเห็นอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างคะ
การเปลี่ยนแปลงของสาร หมายถึงการที่สารเปลี่ยนจากสภาพหนึ่งไปเป็นอีกสภาพหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นเพียงการเปลี่ยนรูปร่าง หรืออาจเป็นการเปลี่ยนจนเกิดสารใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้ ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงแบ่งการเปลี่ยนแปลงของสารออกเป็นสองประเภท หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สอง การเปลี่ยนแปลงทางเคมี
ก่อนจะไปเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เรามาทบทวนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกันก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคือ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่ทำให้เกิดสารใหม่ ตัวอย่างเช่น น้ำแข็งละลายเป็นน้ำ ฉีกกระดาษ บดน้ำตาลให้ละเอียด ถึงแม้ว่ารูปร่างจะเปลี่ยนไป แต่สารนั้นยังคงเป็นสารเดิมอยู่
ต่อไปคือเรื่องสำคัญของเรา การเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือ การเปลี่ยนแปลงของสารที่ทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นมา สารใหม่ที่เกิดขึ้นจะมีสมบัติแตกต่างจากสารเดิมอย่างชัดเจน และส่วนใหญ่ไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นสารเดิมได้อีก ถ้าเปลี่ยนกลับไม่ได้ แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับ
การเปลี่ยนแปลงทางเคมี มักเกิดจากการที่สารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปทำปฏิกิริยากัน หรือเกิดจากการที่สารได้รับพลังงาน เช่น ความร้อน แสง ไฟฟ้า พลังงานเหล่านี้จะทำให้สารเดิมเปลี่ยนไปเป็นสารใหม่
หนึ่ง การเกิดสีใหม่ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าสีของสารเปลี่ยนไป อาจแสดงว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เช่นเหล็กสีเทา เมื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจนและน้ำ จะกลายเป็นสนิมสีน้ำตาลแดง สนิมไม่ใช่เหล็กเหมือนเดิมแล้ว แสดงว่าเกิดสารใหม่ขึ้น
สอง การเกิดแก๊สหรือฟองอากาศ บางครั้งเราอาจเห็นฟองอากาศลอยขึ้นมา แสดงว่ามีแก๊สเกิดขึ้น แก๊สนี้เป็นสารใหม่ ซึ่งเป็นหลักฐานของการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ตัวอย่างเช่น การผสมน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา
สาม การเกิดกลิ่นใหม่ ถ้าสารมีกลิ่นเปลี่ยนไปจากเดิม เช่น อาหารมีกลิ่นเหม็น แสดงว่าภายในอาหารเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี กลิ่นใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณว่ามีสารใหม่เกิดขึ้นแล้ว
สี่ การเกิดตะกอน เมื่อสารละลายตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกัน แล้วมีของแข็งตกลงมาที่ก้นภาชนะ เราเรียกของแข็งนั้นว่า ตะกอน ตะกอนนี้เป็นสารใหม่ที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ จึงเป็นหลักฐานของการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
ห้า การเกิดพลังงาน การเปลี่ยนแปลงทางเคมีบางชนิด จะมีการคายพลังงานออกมา เช่น ความร้อน หรือแสง ตัวอย่างคือ การเผาไหม้ของเทียน ซึ่งให้ทั้งแสงและความร้อน เมื่อเบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู จะเกิดแก๊สชนิดหนึ่งขึ้น แก๊สนี้ดันของเหลวให้ไหลออกมา เหมือนลาวาที่ไหลออกจากภูเขาไฟ แสดงให้เห็นว่าเกิดสารใหม่ และเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีความสำคัญต่อชีวิตของเรามาก เช่น การปรุงอาหาร การผลิตสิ่งของ การเกิดพลังงาน หรือกระบวนการในโรงงานอุตสาหกรรม
ต่อไปเราจะมาดูการทดลองที่แสดงการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอย่างชัดเจน นั่นคือการทดลองภูเขาไฟลาวา การทดลองนี้เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชู ขอสรุปอีกครั้งนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เท่ากับไม่เกิดสารใหม่ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี เท่ากับเกิดสารใหม่ และเปลี่ยนกลับได้ยาก
จากที่เราศึกษามาทั้งหมดนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เราจะสามารถสังเกตหลักฐานได้หลายอย่างเลย ขอสรุปอีกครั้งนะคะ หลักฐานของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้แก่ หนึ่ง การเกิดสีใหม่ สอง การเกิดแก๊สหรือฟองอากาศ สาม การเกิดกลิ่นใหม่ สี่ การเกิดตะกอน ห้า การเกิดพลังงาน เช่น ความร้อนหรือแสง ใครจำได้บ้างคะว่ามีกี่ข้อเอ่ย
จริงๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไม่ได้อยู่แค่ในห้องทดลองเท่านั้นนะครับ แต่เกิดขึ้นรอบตัวเราในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน ยกตัวอย่างทีละอย่าง เวลาที่คุณแม่หุงข้าว เวลาที่เราทอดไข่ เวลาที่อาหารบูดเสีย เวลาที่เหล็กเกิดสนิม ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีทั้งสิ้นครับ นักเรียนเคยเห็นเหตุการณ์แบบไหนบ้างครับ
การเผาไหม้ การเผาไหม้ เช่น การเผาไม้ เผากระดาษ หรือเผาเชื้อเพลิง เมื่อเผาแล้วจะเกิดเถ้า ควัน และแก๊ส สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถกลับไปเป็นไม้หรือกระดาษเหมือนเดิมได้ แสดงว่าเกิดสารใหม่ขึ้นแล้วค่ะ
การเกิดสนิมของเหล็ก เหล็กเมื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจนและน้ำจะเกิดสนิมเหล็ก สนิมมีสีและสมบัติแตกต่างจากเหล็กเดิม จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ นักเรียนเคยเห็นจักรยานหรือรั้วเป็นสนิมไหมครับ
การปรุงอาหาร เวลาที่เราต้ม ทอด หรือย่างอาหาร อาหารจะเปลี่ยนสี กลิ่น และรสชาติ อาหารที่สุกแล้วไม่สามารถกลับไปเป็นอาหารดิบเหมือนเดิมได้ แสดงว่าการปรุงอาหารก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเช่นกัน
การบูดเน่าของอาหาร ถ้าเราเก็บอาหารไว้นาน อาหารจะมีกลิ่นเหม็นและเปลี่ยนสภาพ เกิดจากการทำงานของจุลินทรีย์ ซึ่งทำให้เกิดสารใหม่ที่เป็นอันตราย อาหารที่บูดแล้วไม่สามารถนำมากินได้อีก
การหมักอาหาร การหมักอาหาร เช่น การทำโยเกิร์ต หรือการหมักผลไม้ เป็นกระบวนการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ทำให้เกิดสารใหม่ที่มีรสชาติและกลิ่นเฉพาะตัว
ต่อไปเราจะมาดูการทดลองที่สนุกมาก และแสดงการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้อย่างชัดเจน การทดลองนี้มีชื่อว่า การทดลองภูเขาไฟลาวา นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ หนึ่ง เบกกิ้งโซดา สอง น้ำส้มสายชู สาม สีผสมอาหาร สี่ น้ำยาล้างจาน ห้า ขวดพลาสติก หก ดินน้ำมัน เจ็ด ถาดรอง อุปกรณ์ทุกอย่างสามารถหาได้ง่ายและปลอดภัย
ขั้นตอนแรก นำขวดพลาสติกวางบนถาด ขั้นตอนที่สอง ปั้นดินน้ำมันรอบขวดให้มีลักษณะเหมือนภูเขาไฟ ขั้นตอนที่สาม ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปในขวด ขั้นตอนที่สี่ เติมน้ำยาล้างจานและสีผสมอาหาร และขั้นตอนสุดท้าย เทน้ำส้มสายชูลงไปในขวด
เมื่อเทน้ำส้มสายชูลงไป นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเกิดฟองแก๊สจำนวนมาก ฟองจะพุ่งออกมาเหมือนลาวาที่ไหลออกจากภูเขาไฟ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ
การทดลองนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพราะมีแก๊สเกิดขึ้น แก๊สที่เกิดขึ้นเป็นสารใหม่ ซึ่งไม่ใช่สารเดิมที่เราผสมกัน จึงเป็นหลักฐานชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ
ขอสรุปเปรียบเทียบอีกครั้งนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่เกิดสารใหม่ เปลี่ยนรูปร่างหรือสถานะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี เกิดสารใหม่ ไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้ง่าย
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีความสำคัญมากต่อมนุษย์ ช่วยให้เรามีอาหารกิน มีพลังงานใช้ ผลิตสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ
วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า การเปลี่ยนแปลงทางเคมี คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ สามารถสังเกตได้จาก สี กลิ่น แก๊ส ตะกอน และพลังงาน
ก่อนจะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีบททดสอบหลังเรียนเล็กๆ เพื่อทบทวนความเข้าใจของนักเรียนค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นคำถามง่ายๆ จากสิ่งที่เราเรียนกันไปวันนี้
หวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ไปสังเกตสิ่งรอบตัวได้ในชีวิตประจำวัน
ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ